สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาดูกระเทียมกันนะคะ กระเทียมที่ปลูกไว้แล้วกี่เดือนแล้วเพชร
สองเดือน
อ่าใช่ค่ะ กระเทียมที่ปลูกไว้แล้วสองเดือนค่ะ เป็นกระเทียมที่มาจาก
ยางชุมน้อย
อุ้ยทำไมจำแม่นจังอำเภอยางชุมน้อยค่ะ จังหวัดศรีสะเกษเป็นกระเทียมที่ปลูกไว้แล้วสองเดือน เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะ พันธุ์กระเทียมไทยแท้ค่ะ ที่เขาปลูกกันรุ่นต่อรุ่นก็เลยเอามาปลูกที่นี่ดู พื้นที่ปลูกนะคะ ก็เยอะไหมน้ำเพชร
เยอะอยู่นะ แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่พอพอปานกลาง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดยี่สิบแปลงก็ประมาณหนึ่งงานค่ะ ใช้พื้นที่หนึ่งงานในการปลูกกระเทียมค่ะ เรามาดูกระเทียมที่ปลูกไว้แล้วสองเดือนนะคะ ว่ามีวิธีการดูแลยังไงรักษายังไงให้น้ำยังไง น้ำเพชรให้น้ำเองไหม
ไม่แต่บางวันก็ให้เอง
อ่าบางวันก็ให้เองหนูทำยังไง ใช้อะไร
ใช้บัวตักรดน้ำ
อ่าใช้บัวรดน้ำหรือว่าสายยางก็ได้ค่ะ ฉีดสายยางง่ายๆนะสายยางน้ำเพชร
นู่
วิธีการให้น้ำกระเทียมนะคะ ก็ง่ายๆใช้สายยางรดค่ะ ฉีดไปเลย รดให้ชุ่มชื้นนะคะ แต่อย่าให้แฉะนะ รดช่วงเช้าค่ะ ครั้งเดียว ถ้าสมมุติว่ามันแห้งนิดนึงตอนเย็นมาดูก็รดเพิ่มนิดเดียวก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร แล้วก็อีกวิธีหนึ่งเนี่ย เหมือนน้องน้ำเพชรนี่ค่ะทำอะไรน้ำเพชร
ใช้บัวรดเอา
อ่าใช้บัวรดน้ำค่ะ อ่าไปดู ไหนไหนไหนรดตรงไหนแปลงไหนรดเป็นแปลงนะลูกน้ำเพชรหนูมารดทุกวันเลยไหมลูก
ก็มาช่วงเช้าก่อนไปโรงเรียนค่ะ
อุ้ยเก่งจังเลยมาช่วยแม่สอนตอนเช้าใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อรดทุกวันรดทีละแปลงนะลูกรดไปเรื่อยๆรดให้ชุ่มเฉยๆนะลูกนะ ชุ่มชื้นเฉยๆแต่อย่าให้แฉะนะลูกไม่ได้ค้ำทุกไว้เก่งมากเลยน้ำเพชรรดเสร็จกี่แปลงแล้วนี่ฮะ
หนึ่งแปลงแปลงแปลงที่สอง
หนึ่งแปลงแล้ว แปลงที่สองแล้วหลังจากที่เราปลูกแล้วนะคะ กระเทียมโตขึ้นประมาณนี้เท่าฝ่ามือนะคะ เราก็ให้ปุ๋ยให้ขี้ไก่ค่ะ ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ไก่เพิ่มไปอีกนะคะหว่านลงไปแล้วก็ใช้เสียมอันเล็กๆเนี่ยกวนนิดนึงให้ดินร่วนซุยนิดนึงค่ะ แล้วก็หว่านขี้ไก่ลงไป ปุ๋ยขี้ไก่อันนี้ก็ใส่แค่สองครั้ง ตอนแรกก็ลองแล้วทีนี้ก็ยาวขึ้นนิดนึงประมาณเท่าฝ่ามือที่พูดก็ใส่ไปอีกครั้ง แล้วก็เว้นไว้อีกหนึ่งเดือนค่ะ ก็ใส่ ตอนนี้ไม่ใส่แล้วนะคะ แล้วก็ เอ็น พี เค น่ะ ที่มีธาตุอาหารปุ๋ยที่มี เอ็น พี เค ก็ใส่ไปแค่สองครั้งค่ะ ตอนนี้นะคะ กระเทียมก็สองเดือนแล้วนะ ไม่ได้ใส่ขี้ไก่แล้วนะคะ พอแล้ว ขี้ไก่ก็ไม่ใส่ปุ๋ย เอ็น พี เค ก็ไม่ใส่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ปล่อยไว้เพราะว่ากระเทียมลงหัวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงนะคะ ไม่ขุดลึกหรอก เพราะว่าเดี๋ยวไปโดนรากกระเทียม เบาๆนะคะนี่ค่ะ เนี่ยหัวขาวๆเนี่ย ตอนนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้เลย ตอนนี้ก็ประมาณ โอ้โห นิ้วก้อยแล้วค่ะ ท่านผู้ชม ก็ปล่อยไว้เลยนะคะรดน้ำเช้าอย่างเดียว ถ้ามันแห้งมากก็ช่วงเย็นอีกนิดนึง ปล่อยไว้เลยนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องไปพรวนดินอะไรแล้ว ปล่อยไว้เลย ช่วงนี้นะคะ กระเทียมก็ยังคงราคาสูงนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจจะปลูกกระเทียม ถ้ามีเวลาว่างนะคะ ก็ปลูกได้แปลงหรือสองแปลงอ่าแต่สำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่สนใจจะปลูกกระเทียมจริงๆ เราก็จะมานำเสนอจนถึงขั้นที่เก็บผลผลิตกระเทียมค่ะว่ากระเทียมจะผลโตขนาดไหนนะคะ หัวขนาดไหนนะคะ ก็ติดตามชมได้ค่ะ น้ำเพชรน้ำเพชรกลับบ้านแล้วลูก หมาไปไหนล่ะ กลับบ้านลูกปะค่ำแล้ว ต้าต้ากลับบ้านลูก
มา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 
ไปตามไอ้โก้ต้ากลับบ้านเร็วมามา
มามาสอน
ต้ามาเร็ว กลับบ้านค่ำแล้ว
เหยียบหอมไม่สอนนะ
ไปโก้กลับบ้าน